สวัสดีทุกท่านที่กำลังติดตามรับชมกลับบ้านเก่า Gaming วันนี้เราจะมารวบรวมข้อมูลเกี่ยวกับ Khaenriah ที่เราได้รับทราบเพิ่มเติมมาในเวอร์ชัน 3.6 นี้นะครับ Khaenriah นั้นคือเมืองใต้พิภพที่ถูกปกครองโดยกษัตริย์เออร์มินผู้มีตาเดียวนะ โดยมีทางเชื่อมต่อไปยังดินแดนนอกโลกได้นะครับ กษัตริย์เออร์มินนั้นได้รับพลังจากนอกโลกนะ ซึ่งมีพลังงานนั้นมากกว่าพลังจากในโลกนะครับ จากเนื้อเรื่อง quest คาเรนาเนี่ยเราก็จะเห็นว่าสิ่งที่พวกเขาพยายามใช้ก็คือพลังงานนิวเคลียร์นั่นเองนะ ซึ่งมันคือสสารที่ให้พลังงานสูงกว่าสสารที่มีในโลกสูงมากนะครับ ซึ่งมันจะสามารถทำให้พวกเขานั้นนะสามารถมีชีวิตโดยที่ไม่ต้องพึ่งพาพลังงานจากโลกอีกเลยนะ แต่ว่าการพัฒนานั้นยังไม่ถึงจุดสมบูรณ์ดีครับ พวกเขาก็ถูกโจมตีโดยปีศาจจากความมืดนะ ซึ่งไม่ทราบที่มานะครับ ชาว Khaenriah ก็สู้ปีศาจไม่ไหวนะกษัตริย์เออร์มินก็สุดท้ายก็อยู่ในสภาพที่ไม่สามารถควบคุมอะไรได้นะครับ แอนฟอนทัสนะหัวหน้าของ Schwanenritter นะครับหรือว่าอัศวินหงส์เนี่ยก็ได้ยึดอำนาจนะและตั้งตัวเองเป็นผู้สำเร็จราชการนะครับ พวกเขาพยายามที่จะอพยพชาว Khaenriah ขึ้นมายังบนพื้นโลกนะ แต่ก็พบว่าชาว Khaenriah หลายคนนั้นก็กลายร่างกลายเป็นสัตว์ประหลาด พวกปีศาจก็ฉีกประตูมิตินะครับทำให้เกิดรอยแยกขึ้นมาบนพื้นโลกนะ สวรรค์ก็เลยเรียกเหล่าเจ็ดเทพนะครับให้มาจัดการกับหายนะครั้งนี้ และด้วยความฉลาดของนบีบาลิกาเนี่ยเขาก็ได้วางแผนไว้ล่วงหน้าหมดแล้วนะครับ เหล่าเทพก็ได้เสียสละชีวิตนะสร้างกองทัพอมตะนะภูตดอกไม้คาเรนะเข้ามาหยุดพลังแห่งความมืดนี้นะครับ พวกนักปราชญ์และเหล่าอัศวินก็เดินทางมาที่นี่แล้วก็ร่วมกันเข้าช่วยกันต่อสู้นะเหล่าอัศวินหงส์นะครับได้ใช้หุ่นยนต์ยักษ์นะครับ ออกปราบเหล่าปีศาจนะ แต่ว่าอยู่ดีๆก็มีอาการป่วยเกิดขึ้นนะครับ พวกเหล่าอัศวินหลายคนนั้นก็เริ่มมีอาการอวัยวะล้มเหลวภายในนะ ซึ่งเราก็อนุมานได้ว่ามันน่าจะเกิดจากการใช้สารกัมมันตรังสีนั่นเองครับ ก็จะเป็นผลข้างเคียงจากการใช้กัมมันตรังสีนะทำให้พวกเขานั้นป่วยนะครับ และไม่แน่ว่าการกลายพันธุ์นั้นก็อาจจะเกิดจากสิ่งนี้ด้วยก็ได้นะ บางรายนะครับ ก็มีอาการที่แขนขากลายเป็นน้ำแข็งนะ ซึ่งน่าจะเกิดจากการที่เขาปนเปื้อนด้วยพลังแห่งความมืดนะครับ แล้วพอโดนกระแสของคราเนนะแล้วเข้าไปเนี่ย อาจจะทำให้ร่างกายเขากลายเป็นผลึกน้ำแข็งได้นะ อัศวินฮิลดริกเนี่ยก็ป่วยนะครับอวัยวะหลายส่วนก็ล้มเหลวสุดท้ายก็ตายไปนะ อัศวินอินฮิลเดอร์เนี่ยก็หายสาบสูญไประหว่างการต่อสู้กับสัตว์ประหลาดนะครับ เหลือเพียงแค่อัลฟอนตัสนะ แล้วก็รองหัวหน้านะครับ ก็คือฮาดูระนะครับช่วยกันนะครับ แต่สุดท้ายเนี่ยหุ่นยนต์มันก็พังจนหมดจนเหลือตัวสุดท้ายนะ ระหว่างที่พวกเขาพาหุ่นยนต์มาที่สมรภูมิสุดท้ายนะครับ ฮาดูระเนี่ยก็ทรยศนะทำลายเครื่องจักรกลทั้งหลายครับแอนฟอนตัสเนี่ยก็ต้องเข้าขวางฮาดูระนะครับแล้วก็ต่อสู้กันนะจนสุดท้ายเนี่ยแอนฟอนตัสก็เสียตาข้างซ้ายไปข้างหนึ่งครับส่วนฮาดูระก็ถูกสังหารลงจนได้นะแต่ว่าฮาดูระนั้นก็ได้รับการจัดพิธีศพอย่างสมเกียรตินะครับในฐานะอัศวินคนสุดท้ายนะหลังจากเหตุการณ์สงบลงนะครับอินฮิลเดอร์เนี่ยก็พบว่าถูกความมืดนั้นกลืนกินครับ แล้วเขาก็กลายเป็น Shadow Hux นั่นเองนะแต่ว่าเขาก็ยังทำหน้าที่สุดท้ายของเขาครับคือเขาก็จะกลับไปที่เตาปฏิกรณ์ของหุ่นนะครับเพื่อเฝ้า เตาปฏิกรณ์ของหุ่นตามหน้าที่ที่ได้รับมอบหมายนะอัศวินอันฟอนตัสนะครับถือว่าก็เป็นอัศวินหงส์คนสุดท้ายนะเขาก็พยายามจะกอบกู้ Khaenriah นะครับแต่ว่าหลังจากนั้นเราก็ไม่รู้ว่าปลายทางของเขากลายเป็นยังไงนะแต่เรารู้ว่าทายาทนะครับของตระกูลอัลเบริชนะครับทายาทของเขาเนี่ยก็คือโคตายาโบริสนะครับสุดท้ายนี่ก็ได้ร่วมมือกับแฝดแล้วก่อตั้ง Abyss Order ขึ้นมานะส่วนคลิงเซอร์นะครับซึ่งเป็นทายาทของฮาดูระนะครับเขาก็กลายมาเป็น Skeptic เนาะ พวก Skeptic ต่อมาเนี่ยตัวคลิงเซอร์เองนะครับซึ่งเป็นลูกหลานของฮาดูระเนี่ยพอได้รู้ความจริงครับก็ไปเข้ากับ Abyss Order นะแล้วก็พยายามจะโจมตีสวนดอกไม้นะครับเพื่อแย่งชิงคาถาสูงสุดของ ควาเรนะนั่นเองนะครับเพื่อที่จะเปิดประตูมิติและนำความมืดมาสู่โลกอีกครั้งนะครับแต่ถูกขวางเอาไว้นะด้วยตัวเอกนั่นเองนะ นี่ก็เป็นเรื่องราวนะครับของชาว Khaenriah ที่เราได้รับรู้นะครับเพิ่มขึ้นมาจากในเวอร์ชัน 3.6 นะซึ่งรายชื่อที่เปิดเผยขึ้นมานะครับเราก็จะรู้ว่ากษัตริย์เออร์มินนะครับแล้วก็มีอัลฟอนทัสนะทุกคนนะ Schwanenritter นะครับหรือว่าอัศวินหงส์นะครับซึ่ง ได้เข้ามายึดอำนาจนะครับของตัวกษัตริย์เออร์มินนะครับในช่วงที่การปกครองของกษัตริย์เออร์มินนั้นล้มเหลวนะอันฟอนทัสนั้นชื่อนะครับได้นำมาจากตัวของฟิชเชอร์คิงนะครับถ้าใครเคยดู กษัตริย์อาร์เธอร์นะครับ The King Arthur อะไรอย่างเงี้ยเราก็จะรู้ว่าฟิชเชอร์คิงอ่ะก็คือกษัตริย์องค์สุดท้ายของอังกฤษที่มีหน้าที่ในการปกป้อง Holy Grail นั่นเองครับหรือว่าเป็นคนที่คัดเลือกอัศวินเทมพลาเนาะแล้วก็ตั้งสภาสุดท้ายขึ้นมานั่นเองนะครับ ในเรื่องนี้ก็คืออัลฟอร์ทัสนะครับซึ่งก็น่าจะเป็นอาเบริชนะเป็นต้นตระกูลของอาเบริชนะครับซึ่งก็เป็นอัศวินนะคนสุดท้ายนะครับที่สุดท้ายก็มาตั้งเขาเรียกว่าสภากอบกู้ขึ้นมานะแล้วก็มีชื่ออัศวินอีกหลายคนนะครับที่สำคัญก็จะมีตัวของฮาดูระนะที่เราจะได้เห็นว่าเขาก็จะได้รับคำสั่งนะครับให้ไปปฏิบัติการนั่นนี่นะทุกคนนะแต่ว่าตอนสุดท้ายไม่รู้ว่าด้วยสาเหตุอะไรนะครับเขาทรยศแล้วก็เขาทำลายเครื่องจักรของตัวของ หุ่นยนต์ไปนะทำให้สุดท้ายเขาก็โดนสังหารนะครับโดยแอนฟอนทัสนั่นเองนะครับนี่ก็เป็นเรื่องราวที่เราได้รับรู้ขึ้นมานะจากตัวของเนื้อเรื่องเวอร์ชัน 3.6 นะครับจากข้อความต่างๆที่หลบซ่อนอยู่ตามหุ่นยนต์นะทุกคนนะและตาม map นะครับพอเราเอามารวมกันนะจาก map เก่า map ใหม่นะครับพอเอามารวมกันแล้วปรากฏว่าโอ้มันเนื้อเรื่องมันสอดคล้องกันแล้วก็กลายเป็นแบบนี้นี่เองนะครับแล้วก็พบว่าตัวของต้นตระกูลอัลเบริชนะครับที่เข้ามายึดอำนาจเนี่ยแม้ว่าเขาจะไม่ใช่ราชวงศ์โดยตรงนะแต่ว่าจริงๆแล้วเขาคือหัวหน้าของเหล่าอัศวินนั่นเองครับเป็นหัวหน้าของเหล่าอัศวินนั่นเองพอถึงเวลาในยามคับขันเนี่ยเขาก็เลยสามารถรวบอำนาจแล้วก็ขึ้นเป็นผู้สำเร็จราชการตัวเองได้เนาะ ซึ่งต่อมาอำนาจในการปกครองของเขาก็ตกไปอยู่ในมือของโคลตายาโบริสนะครับแล้วก็ยาโบริสก็นำชาว Khaenri'ah ที่เหลืออยู่นี่ก็เข้าสู่วังวนของ Abyss Order ไปขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชมนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ